สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง หนึ่งหมื่นแลกสามแสนนะคะ เอ่อ เป็น เป็นการทำอสังหาริมทรัพย์แบบการพัฒนาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นการที่แบบว่าจับที่แล้วก็มาขายต่อค่ะ ในระหว่างที่เราทำบ้านขายนี่นะคะ ก็คือว่าทำบ้านนี่มันใช้ระยะเวลานานเนาะ เราก็เลยแบบ หารายได้พิเศษโดยการที่ ปกติเราทำอสังหาทำบ้านขายเนี่ยค่ะ เราจะดูที่ดินดูอะไรอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็จะ เวลาเราจับจองพื้นที่ไหน เราก็จะรู้พื้นที่นั้นๆว่า พื้นที่เป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ ที่ดินแถวนี้เป็นยังไง ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ในระหว่างที่ทำบ้านขายเนี่ยค่ะ ในระหว่างที่ที่ว่างๆอย่างนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะลงทุนเล็กๆ แล้วก็สามารถทำกำไรได้เลย นะคะ วันนี้วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ แชร์ให้ฟังว่างานอดิเรกที่ทำเนี่ย ก็คือว่าจับที่ดินมาปล่อยขายนะคะ ไปเจอป้ายป้ายหนึ่งนะคะ เป็น เป็นป้ายขายที่ดิน ก็เลยโทร โทรเข้าไปดูว่ามันราคาเท่าไหร่อะไรยังไง ทีนี้ ก็เลย ก็เลยได้ที่ดินแบบว่าเขาก็บอกว่าราคาเท่านี้นะ เนี่ย เสร็จปุ๊บก็เลย คิดว่ามันโอเค น่าจะได้นะคะ ก็เลย แบบว่าเช็คราคา ซึ่งปกติเราก็รู้อยู่แล้วว่าราคาแถบนั้นเป็นยังไง เพราะว่าเราทำอสังหาใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ รู้ทรัพย์สินในพื้นที่ รู้ราคาในพื้นที่นะคะ ทีนี้ก็เลยเช็คดูก็เลยว่าเออพื้นที่ตรงเนี้ยมันถูกนะ แม้ไม่ มันยังไม่ได้ถมนะคะ ยังไม่ได้ถม แล้วเสร็จปุ๊บ ก็เราก็มาคำนวณการถมความลึกความกว้างอะไรอย่างนี้ ก็ยังตกอยู่ว่ามันถูกอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็เลยโทรปุ๊บ วันนั้นก็คือเข้าเจรจาเลย วันนั้นวางเงินไป หนึ่งหมื่น บาทได้มาสองแปลงนะคะ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทได้มาสองแปลงนะคะ แล้วทีนี้ ต่อมาก็เลยทำการตลาดโดย โดยการ ทำแบบ อ่า ที่จะปลูกบ้านนี่แหละค่ะ เสร็จปุ๊บ แล้วทีนี้เขาก็เลยมาขอซื้อที่ มาขอซื้อที่มีสองคน สองเคส เคสที่หนึ่งก็คือว่า เป็นลูกค้า เป็นลูกค้าที่จะซื้อบ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าคล้ายๆว่ากำลังไม่ถึงก็เลยขอซื้อที่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เคสที่สองก็คือแบบ ซื้อไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบคนมีเงินเขาก็ซื้อไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลย เลยทำ ทำการทำราคาแบบสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งสำหรับคนที่แบบคล้ายๆปลีกเนาะ คล้ายๆแบบที่จะซื้อบ้าน แต่ว่าเงินไม่ถึงเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยเราจะทำราคาอยู่ที่ว่า สมมติว่าบ้านเราขายเท่าไหร่ สมมุติ หนึ่งเก้าเก้า อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้หักค่าก่อสร้างค่าโสหุ้ยนั่นนู่นนี่ออกไปแล้ว เหลือค่าที่ดินเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะคือราคาที่เราขาย นะคะ แล้วทีนี้ มันก็จะได้ราคาที่สูงมาก มันเป็น มันเป็นอะไรที่แบบ ที่แบบมีกำไรแล้วอย่างนี้เนาะ ก็คือว่าในตัวบ้าน ในตัวบ้านก็มีกำไรแล้ว ใน ที่ดินก็มีกำไรแล้ว แต่ทีเนี้ย เรา เราไม่หักเฉพาะค่าก่อสร้าง ทีนี้เราหักเฉพาะค่าก่อสร้างจริง เราไม่ได้หักกำไรของ ของตัวบ้าน ฉะนั้นกำไรของตัวบ้านก็เลยเหลืออยู่บนที่ดินด้วย นะคะ ก็เลยว่าแปลงเนี้ยได้ไป สามแสน นะคะ เสร็จปุ๊บแปลงที่สอง มันยังไม่ได้ขายแหละ มันยังไม่ได้ขาย แต่ทั้งสองแปลงคือวาง หนึ่งหมื่น นะ เสร็จปุ๊บแปลงที่สองเราก็ขายให้เขาแบบ ถูกลงมาหน่อยนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นคล้ายๆซื้อไว้ คล้ายๆกว้านซื้อในระยะนี้ที่มัน ราคาไม่แรงนะคะ แล้วก็อธิ อธิบายให้เขาฟังว่า เออ ซื้อเท่านี้เท่านี้ แบบ ไม่ไป ไม่ไปแบบ ยังไงอะ ไม่ไปบอกราคาอีกที่หนึ่งนะ เพราะว่ายังไงคุณก็ไม่ได้อยู่อะไรอย่างงี้ เพราะว่าอีกคนหนึ่งเขาซื้ออยู่ อีกคนหนึ่งเขาซื้อเก็งกำไรนะคะ ฉัน หนูลดให้คุณพิเศษนะ คุณไม่ต้องพูดเรื่องราคาอะไรอย่างงี้ แล้วอีกอย่างเราก็หวังครั้งหน้าด้วยว่าเขาจะซื้อกับเราอีกนะคะ ก็แปลงที่สองก็ถูกกว่า แต่ว่า เอิ่ม ยังไม่ได้ขาย แต่ว่า แบบนัดโอน ก็เลยยังไม่ได้คิดกำไรตรงนั้น แต่สำหรับแปลงแรกก็คือได้กำไรแล้วไปละ สามแสน นะคะ เนื้อที่ไม่ถึงงานนะคะ ทีนี้ก็เลยอยากมาแชร์ให้ฟังว่า ในระหว่างที่เราทำงานรองานชิ้นใหญ่เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะทำ แบบนี้ได้นะคะ ก็คือ การทำงานก็คือว่าไปขอวางมัดจำ ไปขอวางมัดจำ เสร็จปุ๊บก็ขอเข้าใช้พื้นที่ เราจะทำอะไร เราจะทำบ้านขายก็ได้ เราจะขายที่ปล่อยไปก็ได้ ซึ่งเจ้าของที่เนี่ยค่ะ ที่คนเขา ที่ ที่ ที่เป็นเจ้าของที่เนี่ยค่ะ เขาก็เข้าใจ ว่า เอิ่ม เดี๋ยวนี้มันมีนักพัฒนาประมาณนี้นะ มันก็แล้วแต่คุณ คุณ คุณวางเงินแล้ว แล้วแต่คุณ สิทธิ์ของคุณอะไรประมาณนี้ เขาก็เข้าใจ นะคะ บางคนเขาก็ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะคะ เขาก็จะแบบกลัวเราได้กำไรอะไรอย่างงี้ เขาก็จะไม่โอเค มัน มันมีมนุษย์อย่างนั้นอยู่จริงๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็มาแชร์ให้ฟังว่า มัน มันได้กำไรเร็ว ถ้าแบบ ถ้าติดปีก ถ้าติดใจในเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นอาชีพหนึ่งได้สบายๆเลยนะคะ มันปล่อยได้เร็วมากนะคะ แล้วตอนนี้นะ ก็กำลังที่จะดูอีกแปลงหนึ่ง แปลงใหญ่ วางไปสองแสน วางไปสองแสน คิดว่าจะแบ่งแปลงเล็กขาย น่าจะได้อยู่ที่กำไร หกแสนบาท ในระยะอันใกล้ ถ้าบอกขายนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกขายนะ กะว่าจะเก็บไว้ แล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่ ที่ ที่เราไม่เคยรู้นะคะ จะเก็บไว้รอดูก่อนว่าพื้นที่นั้น ขอเวลาศึกษาพื้นที่นั้นๆก่อนว่า มัน มีราคามากถึงเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆคือจับหมาเนี่ยถูกแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มาแชร์เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ